ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ช่วงบ่ายแล้ว ผมพบกับลุงโย นึ่งปลาช่อน กับ ผักลวกลวกผัก ก็ แจ่วมะเขือเทศ ทำเองสูตรโบราณ นี่ครับ ก็มี มะเขือเทศลูกโตๆ3ภาษาบ้านนอกทางอีสานทาง เมืองหนองคายเขาเรียกบักเล่น3ลูกเท่ากับลูก ส้มเขียวหวานนี่แหละ3ลูกนอกนั้นก็ มีกระเทียม มีหัวหอมมีพริก ไปคั่วแต่ลุงโยไม่ได้คั่วลุงโยมีกระดาษฟอยล์ก็ ห่อแล้วก็ย่างเลยอบเลย แล้วมาโขลกรวมกันถ้าใส่เครื่องปั่นจะดีมันจะละเอียดกินได้หมด อันนี้ก็เกือบละเอียดแล้วเดี๋ยวลุงโยใช้ครกเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศ น้ำพริกสูตรโบราณ ปลาช่อน2ตัวตัวใหญ่ ลุงโยแบ่งมา ตัวเล็ก1ตัวเพราะว่า รอเย็นไม่ไหวหิวข้าวแล้วทำเสร็จ ทำแต่เช้าเสร็จเที่ยง <laughs> ล้างถ้วยล้างจานด้วยทำงานบ้านด้วยแล้วก็ทำนึ่งปลาช่อนด้วย ครับอันนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางงาม ครับ อันนี้ก็ ผักกาดดอก อ่อนๆนะครับกำละ20 บาท อันนี้ก็ ดอกหอม เป็นดอกหอมหรือต้นหอมเนี่ยนะอันนี้ก็ กำ10 บาท20 บาท มาลวก อ่ะ มาลองชิมดู นึ่งสุก นึ่งนานไปมันก็เลย ไม่เป็นตัวก็เลย <laughs> ขาดออกจากกันกลัว ลุงอยู่กลัวไม่สุกนะ เอาเลือกเอาตัวที่ไม่มี ก้างก่อน อร่อยมันอยู่ที่นี่แหละครับน้ำพริกนี่แหละครับ อร่อยจริงๆลองทำทานดูนะครับ ปลาช่อนนึ่ง ปลาช่อนลุงโยก็ล้างอย่างดีนะใช้เกลือ ทาเกลือ ล้างด้วยเกลืออย่างเดียวพอเลยไอ้เมือกมันออกมันจะไม่คาว อ่ะชิมคำแรก ตามด้วยเห็ดนางงาม เข้ากัน ตามด้วย ผักกาดดอกอ่อนๆ ในเวลาลวกเนี่ยน้ำลวกน้ำต้มเนี่ยก็ใส่เกลือนะครับ ลวกเสร็จก็ไปแช่น้ำเย็น จะได้เขียวงามเหมือนเดิม น่าทาน อร่อยครับ ลองทำทานดูนะครับ ปลาช่อน นึ่ง ธรรมดานี่แหละ แต่วิธีการก็ทำลุงโยทำละเอียดหน่อย ก็ใช้ใบตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่า รองซีก แล้วก็ปลาวางครับ นึ่งด้วยซึ้ง เนี่ยครับ อร่อยน้ำพริกนี่แหละ อร่อยจริงๆ ลองทำดู ทำทานดูนะครับ ตามด้วยเห็ดนางฟ้า ตามด้วยดอกหอม ผัดก็อร่อยนะ ต้นดอกหอมนะ ผัดใส่พวกตับหมู มันจะออกหวานนะ อร่อยมากเลย นึ่งปลาช่อนสูตรลุงโย จิ้มแจ่วมะเขือเทศสูตรลุงโย รับรองอร่อย อร่อยไปถึงสามโลกเลยเนี่ย กินแล้วจะติดใจได้เนี่ย หาพุงปลาครับ เอาเมื่อเช้าให้แม่ค้า เขาตัดเกล็ดให้ ลุงโยไม่ฆ่าปลานะ อยากกินปลาแต่ไม่ฆ่าปลา พุงครับ พุงปลาช่อน ตัวใหญ่เลยพุง โอ้ พุงเบ้อเริ่มเลย ครับ ไปเห็ดนางรมเลยครับ <coughs> ปลาช่อนเนี่ยอร่อยสุดอยู่ที่ไหนครับ แก้มครับ เนี่ย แก้มปลาช่อน เนื้อมันจะแน่น นี่ก็ข้าวมะลิหุงข้าวมะลิใหม่หุงใหม่ๆหอม ผักกาดดอกต้นใหญ่ๆอ่อนๆเนี่ย ไปดูก้างให้ดี กลัวก้างเนี่ยลุงโย ว่าลุงโยไม่ ฟันไม่ดี สุดยอดเลย ต้นหอมต้นดอกหอม ก็อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลุงโยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ